ผู้ใดว่าไปก็หยิบเอาแล้ว เหลือสองใบเห็นบ่มีคนเอา
อันเลขเดียวกันบ่
เลขเดียวเนี่ย
เอากระถือจี้
ถึงที่สองล้าน
บัดนี้งวดนี้ได้พ่อ
ฮะ
เล่าให้ลูกฟังแหน่พ่อสิมีแนวทางจักหน่อยอยู่บ่
เอาก็มีอยู่ตัว
ครับ
ตัวใดก็พ่อ
โอ้ยอันไปนอนที่โรงพยาบาลเมื่อคืนก่อน
ครับ
ค่ะ
ผู้เขาตายเราเจ้าที่ตาย
อืมมาดิ
แล้วเอาปากกาเขียนอะไรอีหยังก่อนนั่ง
เนี่ยละเนาะ รางวัลที่หนึ่งมาแล้วก็ได้เลขหนาอีกสาม สักใบก็สองใบบอกสามใบบอก
เราถือบ่เศร้าเด้
โชคนี่อันนั้นดีๆอันนี้เนาะ
อืมเราก็ถืออยู่แต่ว่าเราก็ป่วยเดี๋ยวนี้
อันอันนี้นั่นเล่าอันนั้นบอกแล้วอยู่บ้านใดอันคุณตา
เราอยู่ขอนแก่น
อืม
บ้านเกิดแล้วก็อยู่เหลือหนองคาย
โอ้เฮือนเฮือนนั่นดองเจ้าวะติ
หนองคาย เออร้องคอยอยู่แล้ว
อืม
อันเจ้าเฮือนหลังนี้บอก
เออคอยดูเพื่อนลง
อืม
โอ้ ค่อยก็ได้ยินข้าวล่ำลืออยู่ค่อยหักบ่เคยมาจักเธอ
อืม เออ
ค่อยละว่าอันได้ยินแต่อันเขาว่าว่าอยากกินเฮ็ดอันขี้กายไปถามในเด้อเพิ่นว่า
คนว่าโชคดีแค่ไหนฮะ
อืมพระเจ้าโชคดีคอยเดินยิน
อืม
เนาะ
เบิ่งกับคอยยังบ่ซื้อก็ยังว่าโอ้
เจะอยู่ไกลๆก็บ่โชคดีเนี่ยบ่
แน่แม่ไปยืนเบิ่งเราซื้อน้ำอีสอนแล้วนี่ซื้อน้ำนางสอนนี่
ครับ
โอ้เห็นเราซื้ออยู่หักว่าเอา
เห็น คอยบ่ซื้อเนาะ
หวยใต้ดินเราได้หาหมื่นหามือนั้น
สามศูนย์เจ็ดคอยก็ยืนเบิ่ง
คุณน่ะ
อ่า
เซ้ยอยู่คอยนั่น
ใต้ดินน่ะ
เอออัตลีถือสองใบ
ค่ะ
บ่เอา
โอ้
คอยก็ไปซื้อสี่ศูนย์ศูนย์สี่แต่คอยไปแล้ว
ใบละหกล้าน <laughs> เดี๋ยวสิบสองล้านวัน
<laughs> เรียกมากจากของแล้วติ
สองใบเนาะ
เออสองใบใบละหกล้านเราถือ
มันบ่มีรับแม่นแต่ถืออยู่
แสดงว่าเรา
เรามาอยู่นี่ถือเลขรู้ดู
อะไรจะได้แล้วเราก็ถือ
ถือว่า ว่าแม่นถือคู่งวดพุ่นบอกคันเจ้าเว้าแบบนี้
เฮ้ยบ้าเขาบ่โดนเราถือหรอก
ถือเลย
ฮะ
ครับ
ทำหน้าบ้านงวดสองงวดแล้วก็ถือก็ได้
เออ บ่โดนแล้วเรามาอยู่นี่นะบ่เกินสองงวดสามงวดถือโลดเรา
เรามาอยู่นั่น
เออเรามาดูถึง
เออ
นั้น
เถอะ
เราเมื่อบ้านบ่ถือเด้
เป็นก็เป็นว่าเกินสองงวดก็ถือ
นี่แม่ให้ถามเนี่ยเป็นหยังคือบ่เอาน้ำเหล้าในเห็นเราซื้ออยู่ก็ได้
อยู่นี่ นอนอยู่เรือนหลังเก่านี่
บ่มากเด้มันบ่มากเนาะ เจ้าจะได้มันบ่มากโอ้
แม่นความเจ้าอยู่ดอกว่าถามซื้อ
ผู้นอนแล้วก็นอนอยู่ผู้เดียวแล้วเฮือน
ดวงมันบ่มีเด้ดวงมัน
ส่วนมากมันเป็นเด็กฝันบ่ครับคือเป็นเด็กมาจริงๆเลย
อันละฝันว่ามือนั่น เราว่าอยู่โรงพยาบาลถูกเขาตายเนี่ยเขียนให้เราอยู่แล้ววะ
เนี่ย
แน่
ไม่คือว่าเป็นตัวดีใจเลย <laughs> โอ้ยฟังนี่เป็นหยังไง
เขียนเลขให้เราอยู่ได้แล้ววะ
ครับ
ว่าตัวใด
คุณแม่ตัวใดครับ
หกหนึ่งบอก
หกหนึ่ง
สองตัวบ่
เข้าให้สองตัวนี่
เลข เลขสามตัว ยังไงล่ะเขาก็ลืมเราเด้
เนี่ย ขึ้นขึ้นขึ้น
เราบอกอยู่
สามตัว
ผู้เขาตายนะเขาเราบอก เสียงเงียงกันนกก็ตาย
ครับ
จ้ะ
เขาบอกเขียนให้เราอยู่เด้
อันผู้ตายน่ะบ่เขียนให้
เออผู้ตายแหละ
นั่งอันนอนเฮียงกับเราบ่
เออเสียงเงียงกัน
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ก้อนตายนั้นได้เขียนเลขให้อันพ่อใหญ่บ่
เออเรา เออเขาเจ้าเขียนเลขให้เราอยู่เด้
ครับ
ตัวใดแม่
หกหนึ่ง
นี่แต่ว่าหกหนึ่งอยู่ละคอย
ครับ
คือว่าสามตัว
แต่ว่าสามตัวสักยัง
โอ้ยคือซอยนะเถอะ
คอยแห้งบ่ได้อันนี้เลย
ก็อยากเห็นหน้าเพราะ คุณตาคุณผู้โชคดีนะจะเห็นหน้าบ่ต้องถามมันก็ได้ดอก
หาเด็ดมาไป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 
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตามคุณแม่ไป
ไปเบิ่งไป ไปไปอยากเบิ่งเราก็เออดูว่า
อยากเห็นอยากพาท่านผู้ชมไปเบิ่งผู้โชคดีนะ
ขออนุญาตเด้อค่ะ
ครับ
ลูกไข่ใส่เบิดแก้วลงไปแต่สิน
อันนี้บ่ลูกไผ่
เออ
โอ้ยหวัดดีเด้อค่ะเด้อหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตที่ที่แรกกับบ่อันนั้นดอกคุณแม่เพิ่นพามา บ่เป็นหยังแม่หนูนั่งนี่ได้อยู่
แดดเด้แดดเด้
คุณพ่อคุณงานเยอะคุณกับอะไรอันนั้นเนาะเมื่อยอยู่คุณพ่อ
บ่บ่
มันก็ธรรมดาแล้วมันเข้ายาเนาะ
ธรรมดาเนาะ ครับ
แต่วันที่สิบหกคนเขาก็จะออกมาว่างี้
ครับ
มือน้องจะไปต่ออีกอยู่นี่
ครับโอ้
ไปไปฟอกต่ออีกกันโรงพยาบาลของต้น
มืออื่น อ๋อ ไตบ่ครับ
ครับ
โอ้เป็นโรคไต
ฟอกต่อ
คุณพ่อลูกขออนุญาตสัมภาษณ์จักหน่อยหน่อยเด้อคันว่าโชคดีวะ
ครับ
งวดที่แล้วก็ถูกบ่คุณพ่อ
ตอนนี้บ่สำบายเนาะ
ฮะ
งวดที่แล้วก็ถูกบ่
โอ้ยถือไปใต้ดิน
ใต้ดินเราเนี่ย
อ๋อครับครับ
ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ที่
อืม
ถือใต้ดิน
ใต้ดิน
เออ
ครับ ได้สามตัวคือสองตัวครับ
อ่านสองตัว
เอาได้สองตัวเป็นเด็ก เป็นเด็กอ๋อครับ ถือบนถือกลางถูกครับ
แม่น
อุ้ยทำไมโชคดีแท้ถูกทั้งบนทั้งล่าง
เออ
เมื่อกี้นี่ก็ได้
แมนงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านผู้ชมก็ดีใจน้ำเพิ่นขอให้เพิ่นถูกหลายๆเด้อค่ะ
เจ็ดเก้ากับหนึ่งสี่ครับ เป็นเลขฝันบอกคุณพ่อ
ก็ยังนะลูกไฟผ้าซื้อก็ซื้อไป
อ๋อคือตามลูกไทย
มีแต่
เออลูกลูกไฟก็ซื้อ
อ๋อครับ
มีแต่คนมีดวงตัวนี้สะเนาะ
ไข่ค่าซื้อ
เออ
อีพ่อมาอยู่นี่จะโดนแล้วบอกค่ะ
อ่า
สามปีนี่เหรอ
สามปีนี่ละ
ขออนุญาตถามเนี่ยมาอยู่นี่อันนับจาก สามปีนี้เห็นบ่
แม่น
แต่มาอยู่ใหม่ๆกับเอ่อเดี๋ยวนี้แสดงว่ามีโชคลาภมาตลอดบ่ให้จังได
แล้วเขาก็บอกว่า
เมื่อแล้วก็หาขายยาสูบนี่แหละ
มาอยู่นี่เด้ อืม
พ่อขายยาสูบบ่
ครับ
เออหายาขายยาสูบน้ำ อำเภอนั่นอำเภอนี่เนาะบ้านเฮานี่แหละ
โอ
ครับ
้
มาแต่ขอนแก่น
บ่ค่ะ ค่ะ
ลูกมาเอากันครับเลย
โอ
ครับ
้
ยายตายแล้วมาอยู่น้ำเขาพี่
โอ้คุณพ่อเลยมาอยู่พี่
แม่น
มันมีคือเบื้องล่าง
ก็ได้ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อมีโชคบ่อยนั่นนะ
<laughs>
คือดวงดีแท้กะจังว่า
เอามา มีโซ่กับมี มีโซ่กับมีอันนั้นมาแห้งพวก
ตอนถูกลอตเตอรี่นั่นเป็นความฝันหรือว่า ได้มาจากไสฝันบ่ครับ
ฝัน เออเลขขั้นแดงนั่นแหละรถขั้นแดงนี่
โอ้รถคุณพ่อเคยไปขายยาสูบใช่บ่ครับ
รถขายยาสูบบ่พ่อ
แมนซื้อแล้วกับยายหมด
ครับ
ใส่สามสิบกว่าปีละ แต่ฝันว่าไปกับยาย
ครับ
นะคะ
งวดกันงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ค่ะ
ครับ
อัน หนึ่งยังก่อนนี่แล้วเก้า เก้าหนึ่งสองสามสิบเจ็ด
เก้าหนึ่งสองสามหนึ่งเจ็ดโอ้คุณตายังจำได้ทั้งหกตัว
เออ เออ
จำขึ้นใจเลยเนาะ
ครับ
เออ
สิบสองล้านได้บอกคุณพ่อ
เออแม่นสิบสองล้าน
โอ้คุณพ่อมันก็โชคดีได้สิบสองล้านครับ
โอ้ยขนลุก <laughs> คุณนางฟังนี่ขนลุกแม่แม่
เออ
เอาอีหลีได้เนาะ
แล้ว
คนบ่มีโชคมีดวงมันบ่ถืกเด้
หู
ว้ายข่อยยังกินเลย
หูว่าถ้าอ่านถือกัน
แต่ดิน
สามจุดเจ็ด
ค่ะ
มันนี่ บอกลูกไฟว่ากูจะใส่บาตรหายามึงวะ
ค่ะ
บอกใครแจ้งแม่แต่บา
มืออื่นเศร้าวะ
ค่ะ
ลูกไฟก็แจ้งหันแนวใส่บาตรหน่อย ได้คุยกับลูกไฟ ว่าของพอมัน ของเขามันเก้าหนึ่งของเขามันว่า
เขาอำไว้เนาะเขาอย่างนั้นออก
เก้าเจ็ดเก้า
โอ้ครับ
เก้าเจ็ดเก้า
อืมฟังผิดเนาะ
สามศูนย์เจ็ดเนาะว่า
ค่ะ
ครับ
ของพ่อว่าเก้าหนึ่งสอง
ครับ
ค่ะ
สามศูนย์เจ็ดเนาะ
โอ้เพิ่นอำบ่ครับ
ค่ะ
จากแล้วบ่บ่ฟัง
หมูเรา
อ๋อ
เบิ่งอยู่นี่แหละ
เขาก็สิอำไว้แล้วกันยาก้
โอ
ค่ะ
ครับ
เออ
เขาว่าตอกเนาะ
ครับ
เออ
อืม ค่ะ
มาดีลูกไผ่แล้วเขา
คือไฟเรื่องโทรศัพท์ไปเบิ่ง
บ่
เออมันแม่นนี่บ่ที่พ่อเจ้าแม่นนี่เจ้ามีอีหลีบอกว่า
แม่นแล้วบอกคุณพ่อ ครับ
บ่มีแม่นเลยลอตเตอรี่กฐินเมืองหัวนอนนี่เนาะ
ครับ
คิดไว้เราได้ใบละกัน
ค่ะ
เออ
โอ
อ๋อ
้
เออ
ตอนนั้นรู้สึกไงคุณพ่อ
บ่ซื่อๆอยู่
คือได้ว่าบ่ได้ยังไง
ซื่อๆเลย
เออบ่บ่มีกระโยกกระยานั่น
วินาทีที่หูว่าถือเลขนั้นรู้สึกจังไดค่ะ
บ่บ่บ่ฮู้หยัง
บ่ตื่นเต้นหยังบ่
ครับ
บ่ธรรมดาเฮานี่
ครับ
โอ้
โอ้หัวใจดีคุณพ่อหัวใจดีเนาะ
แล้วก็ นิ่มๆอยู่ซื่อเขา
ดีใจอยู่หักระงับเอ่อสติอารมณ์ธรรมดาเลยแม่นบ่
พูดน่ะตอนเขากองสลากพุ่นเออเขา
ครับ ครับ
แล้วอย่างจะเอาปลอม
กองสลากกัน ย่านแม่นของปลอมนะเนาะของใบตอนนี้เนาะ
อ๋อครับ เออครับ
เงินสิบสองล้านเนาะ
ครับ
โอ้ค่ะ
เพราะว่า นั่งรอนะคุณสมศักดิ์ว่าท่านเขาก็ต้อนรับเขาดีอยู่หรอกว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่สนามบินปากนะ
ครับ
ครับว่าเขาก็บอกผ้าเขาจูงแขนไปซ่องเก้า
ค่ะ
อันมันมีห้องเหมือนนั่นเหมือนนี่
ครับ
ค่ะ
เขาว่าซ่องเก้าอีกหาแล้วพี่เขาอ่ะ เออวันนี้เขาก็ไอ้มานั่งพักที่ วันนี้เขาเอื้อนเขาไป โอ้ยของปลอมจะน้อวะ
<laughs> รุ่นบ่ครับ
เออ
<laughs> ยานก็ปลอมอย่างเดียวเนาะคุณพ่อ
เออ อยากจะปลอมอย่างเดียว
วินาทีนั้นเนาะ
เออวันนี้มันว่า อ่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว ว่าเสียนั่นเสียนี่แล้วหกหมื่นเด้อตาว่า
ครับ
เงินตาสิเหลืออยู่สิบล้านรัวว่า
ครับ
มันว่ากันเท่านั้น
เป็นเสียค่าภาษี
หาค่าภาษี
เออ หาค่ามันยังไง
โอ
วันนี้พูดเรื่องธนาคารกรุงไทย
้
ครับ
ตาเปิดสาขาได้ไหม
ครับ
สาขาสมเด็จเราเลยก็เออจะไปซื้อพ่อถอยมัน
ค่ะ อันให้ถามแน่บัดนี้ เลขที่ว่าโชคดีมาตลอด เลขนี่เป็นเลขฝันหรือว่าเลขคำนวณหรือว่าเลขหยังส่วนมาก
ฝัน
ส่วนมากที่เป็นเลขฝันบ่
แมน
ครับ
บ่ได้คำนวณคำนวณว่าเป็นว่า
ค่ะ
ก็พอซี่เนาะ
โอ้ส่วนมากคือฝันมากก็เอาเลย
เออฝันมากก็เอา
มีคนโชคดีนะคุณพ่อบอได้เล่าให้ผู้นั้นผู้นี้ฟังบอ
นี่อยู่เร่กันใต้ดิน
บอก
ครับ
เอออยู่คนแก่นก็ซื้อถือเรื่อยอยู่
พระเจ้าถึงน้ำพ่ออยู่แม่นคือกันแม่นบ่
ถือเออแม่
แสดงว่าเขามีดวงน้ำพ่อเนาะสันเนาะ
เออ
เพิ่นโทรไปถามจังซี่บ่ครับ
เขาโทรมาถาม
บ่แล้วบ้านใกล้กันนะ
อ๋อ
มือเลขสิออกผู้เราเนาะ
ครับ
มักถามกันเนี่ย
ครับ
คือคุณพ่อ
ได้ตัวใดมาจังซี่บ่ครับ
เออ
คุณพ่ออาจจะถึงดูพระเจ้าเลยถามเนาะ
แม่น
อืม
อ๋อเขาจะมาถามคุณพ่อเลยแมันบ่
แม่น
อ๋อครับครับ คุณพ่อก็บอกไปตรงๆ
บ่เป็นเนาะ
ครับแต่
เออ
บัดนี้งวดนี้ได้พ่อ
เอ๊ะ
เล่าให้ลูกฟังแหน่พ่อสิมีแนวทางจักหน่อยอยู่บ่
เอาก็มีอยู่ตัว
ครับ
ตัวใดก็พ่อ
โอ้ยอันไปนอนที่โรงพยาบาลเมื่อคืนก่อน
ครับ
ค่ะ
ผู้เขาตายแล้วเจ้าที่ตาย
อืมมาดิ
แล้วเอาปากกาเขียนอะไรอีหยังก็นั่ง
นั่นแหละเนาะ
เจ็ด เจ็ดหกหนึ่งบ่ค่ะ
เจ็ดหกหนึ่ง
หกหนึ่งเลข
เจ็ดหก
กับ
เลขสามตัว
หนึ่ง
เออกับเจ็ดอัน
โอ้ตรงเขามึงซื้อไว้ไว้แล้วเนาะ
กับเจ็ดหนึ่ง กับเจ็ดหนึ่ง
ไอ้ยังก็เจ็ดหกหนึ่งบ่ค่ะ
เจ็ดหกหนึ่งกับเจ็ดศูนย์
กับเจ็ดศูนย์
เออกับ กับเจ็ด ศูนย์หนึ่งบ่นี่แหละ
ครับ
สองตัว เราว่าซื้อไว้เด้อว่าซั่น
เออ
บ่ได้ถามเรานี่เมื่อคืนนี่
ครับ
อะไร
คนบ้านตุ่ม
บัดดุมนี่บ่
โอ้ไปนอนอยู่ข้างๆกันที่บอกครับ
แม่น
อ๋อ
เออคนบ้านตุ่ม
เอาต้องต้องมาหูจักกับเพิ่นเสีย
ฮะ
ดึกๆนางสิบอก
บ่อันเราเป็นญาติกับผู้ตาย
ครับ
เออเราเราถามเอาปากกาว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราว่านั่งกันนั่นก็สิรุ่นเจ้านี่
ครับ
ค่ะ
นั่งญาติเรา
ถามเอาปากกา
เออ
เออเราเขียนให้เขาเจ้า
เออเราเลย ไปเขียนนั่นเป็นยังไงล่ะว่าซั่น
อือ
เออ
มาดิ
แล้วไหนมาตัดใจ
เจ้าเคย
เอา
เนาะ
เออ
จักแล้วเอาคนตายเนาะมันก็
เจ้า เออเจ้าเคยถืออยู่บ่อันอีตาว่าซั่นว่า
เราใจเราใจสิ
ห้อยถือฮอดสิบสองล้านพุ่นเนาะ
ครับ
เรามาตกใจมาโทษมาเจ้าบอกเรา
เออเออ เออ
เราใจสิขาดแล้วเลยบอกเนาะ
ว่าที่แรกก็บ่เชื่อหรอก
ค่ะ
ครับ
ว้ายเจ้าอยู่ไสอันพ่อใหญ่เลย
ผู้เฒ่า
พูดแล้วสมเด็จเลย
อืมค่ะ
มีเด้ว่าหลักฐานการไปเอาเงินน้องวะ
ครับ
ค่ะ
โอ้อีตายจริงๆเราตกใจ
เราตกใจ บ่เสือบ่น่าเสือเนาะ
ครับ
เออว่าน่าเชื่อเนี่ย
ค่ะ
อีตาก็ว่าที่แล้วว่าดีๆนี่แหละ
โอ้
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้สะอ่อนนึงหรอกไม่ได้ตื่นเต้น
โอ้แสดงว่าเพิ่นแบบ
เออ
หนึ่งดวงดีกับสองเพิ่นยังว่าควบคุมสติอารมณ์และ
เพิ่น
เออ
ปกติคนถือเลขเนี่ยมันสิ
นั่ง
เพิ่นเขียนให้ประมาณจักทุ่มครับตอนเพิ่นเขียนให้นะครับ
ห้องสิโห่เนาะแม่เนาะ
เออ
เพิ่นเพิ่นเขียนให้ตอนใดครับ
ที่เขานอนนี่แหละ
อ๋อที่เขานอน
เออ เขานอนนะ
อิหยังเกาะเว้าไม่ก็ดูพอตัวใดเกาะ
หก โอ้เจ็ด
เจ็ดหกหนึ่ง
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 กับตัวใดอีก
กับกับอัน
ศูนย์เจ็ดบ่
กับเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เออ
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
อืม
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง
อืม
เออเขียนไว้แม่
เออ
โอ้ยขอบคุณหลาย
เออ
เจ็ดหกหนึ่งเนาะ
อืมอันนี้เลขคน
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
อันนี้เลขคนตายอันนี้
สองตัวเพิ่นให้ยังเหรอครับครับ
บ่ได้เพิ่นเขียนสามตัวไว้
โอ้เพิ่นเพิ่นให้สามตัวสองสองชุด
อืม
เออขอบคุณ
ครับ
ๆนี่เราประกาศมา
ถือบ่ถือก็จะว่ากันเด้อ
สมุดนี่เลยเหรอ
ถือบ่ถือก็จะว่ากันได้อละ
ค่ะ
เออ
ว่าเป็นหยังพ่อ
เออบ่
เลขกันที่
อันถือมาคุยมาทักทายซื่อๆ
เออ
ก็เว้าสู้กันฟังโอ้ยเว้าฟังก็ดีใจแล้วค่ะ <laughs> อย่าว่ามาขัดลาบเด้อพ่อเด้อ อย่าว่าลูกเต่ามาขัดลาบเด้อ
พอแล้ว บ่เงินเน่าเนาะ
อืม
ค่ะ
เออ
คันนี้ดวงก็ที่ใดที่เก่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
คันมีดวงก็ได้แม่นแม่นบ่มีก็
ค่ะ
ถ้าบ่มีดวงนี่บอกมาได้ก็บ่เอา
แม่นบ่พ่อ
แม่น
อย่าคือแม่เพิ่นยืนซื้อเลขนั่นเจ้านี่แหล้วเนาะ
เออ
คิดว่าว่าซื้ออยู่เฉยแล้วข่อยยังบ่ซื้อเมื่อวานนี้
เราบ่เอาเนาะ อื มค่ะ
บ่มีจังไดก็บ่เอา